วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่เจ้าอยู่หัว ขอเชิญร่วมงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดแม่เจ้าอยู่หัว อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ณ ท่าน้ำวัดแม่เจ้าอยู่หัว ในวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน เริ่มกิจกรรม เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป การแข่งขันเรือพายพื้นบ้าน เจ็ดฝีพาย การประกวดกระทงประเภทสวยงามและความคิดสร้างสรรค์ การประกวดหนูน้อยนพมาศพร้อมรำวงย้อนยุค อย่าลืมวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่เจ้าอยู่หัว ขอเชิญร่วมสืบสานงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดแม่เจ้าอยู่หัว จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลแม่เจ้าอยู่หัว อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ